กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับผม Aikashi เอง วันนี้เนี่ยพัสดุมาส่งนะครับผมจากกิจกรรมที่ไปเข้าร่วม ทางสังกัดนะครับผม วันนี้ก็พัสดุจะมาส่งแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับผม มา เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องออกไปรับพัสดุก่อนครับผมเจอกันครับ โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับผมนะ ก็ได้พัสดุมาแล้วนะครับ จากสังกัด AMJ นะครับหรือว่า Auan Mi-Ji นั่นเองนะครับผม ก็นี่ก็จะมา แกะกันเลยนะครับเพิ่งไปรับมาเมื่อกี้ ตื่นเต้นนะครับผมไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะครับก็จะลองแกะกันเลยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็เปิดหน้าครั้งแรกก็ เขินนิดนึงเขินกล้องนะครับผม ก็โอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับผม มายังไงเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะครับผม ขออนุญาต แกะก่อนนะครับผมนะ นี่ครับผม นี่มาทุกคน ได้อะไร มันคืออะไร อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เจ้าแมวนะครับผม ได้เจ้าแมว แมวอ้วนนะครับ เป็นน่าจะเป็นแบบ ประมาณว่าเป็นตัวละครของ เป็นตัวละครหลักของ AMJ นะครับผมเป็น น้องแมวสามสีนะครับนี่มีสองหน้าด้วยโอ้โห ออกมายังไงนี่ มีหน้ายิ้มอย่างนี้นะครับผมหน้ายิ้มอย่างนี้ แล้วก็มีหน้าโกรธแบบนี้นะครับ เป็นไง น่ารักมากนะครับผม ก็โอเค อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบเซรั่มนะครับผมได้มา ด้วยนี่ น่าจะเป็นของพี่นินมะใช่ไหมอันนี้ ที่เขาบอกกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อันต่อไปครับ มีอะไรนี่ นี่เป็น แว่นนะครับผมแว่น ที่เห็นกันในมีมนะครับผมนี่ โอ้โหโคตรเท่นี่ครับผม มาเดี๋ยวลองใส่เลยดีกว่านะครับผมว่าน่าจะเท่ มา ปั๊บ ชี้ห่าโคตรหล่อ มา งั้นเรามาใส่แว่นตัวนี้นะครับผมแกะของไปด้วยเลยแล้วกันนะ โอเค อันต่อไปครับผมก็จะเป็นนี่โอ้โห นี่ไม่นึกว่าจะได้เนี่ย นี่ครับผมเป็น นะฮะไข่แมวนะครับผม นี่ครับผมโอ้โห ไข่แมวนะครับผม แม่น่ารักมากโอ้โห มาครับก็เป็นอันนี้นะครับผม สำหรับของ โอเค ต่อไปก็จะเป็นพวกของกินนะครับต่างๆนานามากมาย จะมี การ์ดอวยพรเดี๋ยวเรามาแกะอ่านทีหลังนะครับผม แล้วนี้ก็เป็นพวกแบบว่าของกินพวกขนมต่างๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค มาถึงอันนี้ครับเป็นการ์ด อวยพร วันปีใหม่ เขาเขียนว่าตั้งใจเรียนให้มากๆอย่าหยุดพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะ ไอหมูของพี่นะครับ นี่เลย จากพี่ควีนนะครับผม แม่ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นใครเปิดก็ลองไปดูกันเลยนะครับผมมา สำหรับของผมวันนี้ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเปิดกล่องในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Aikashi ด้วยนะครับผม ก็ จะมาลงคลิปบ่อยๆก็แล้วกันนะครับก็สำหรับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ ใครที่อยากจะดูต่อเนี่ยให้ไปดูต่อที่ช่อง Cutie Queen เลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ตรงนี้เลย โอเคแล้วเจอกัน ไป